สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจพามาเข้าป่าอีกแล้ว วันนี้ใจจะมาหาเห็ดนะ ตอนนี้ใจก็ได้เจอเห็ดแล้ว แต่ว่าเป็นเห็ดขาไก่เนาะหรือว่าเห็ดทอมพีทนะ มันจะเป็นเห็ดแต่เนาะแต่ว่าเป็นขาสีเหลือง เดี๋ยวเรามาดูกัน เราได้แล้ว นี่เพื่อนๆกำลังขึ้นเลย เห็นไหมเต็มเลยนี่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 เห็ดแต่เนาะนี่เขาจะเรียกเห็ดแต่นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเก็บกันโอ้เยอะเลยนู่นเป็นป่าเลยถ้าเขาขึ้นนะเขาก็จะขึ้นเต็มเลยนะนะมาเก็บกันดีกว่าอันไหนอันไหนยังไม่ใหญ่เราก็ไม่ต้องเอาเนาะโหเด็ดเอาได้เลยเพื่อนๆโอ้ยกำลังนอนเลยอันไหนยังไม่ใหญ่เราก็เอาไว้ก่อนให้เขาปีหน้าเขาก็ขึ้นใหม่นะนี่อุ้ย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 ดูอันนี้ขึ้นมาเยอะไม่เอาเราจะเอาแต่ไม่เปื้อนเนาะจะได้ไม่ต้องทำสะอาดความสะอาดยากเนาะโอ้กำลังขึ้นเลยดูดิถ้ามาช้ากว่านี้ก็จะแก่เนาะนี่เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลยอะเราไม่เก็บอย่างเงี้ยมันเล็กไปอ่อนๆเลยกำลังอ่อนๆเลยแต่ได้ไม่ได้เอาขากล้องมานะเพื่อนๆ ก็เลยต้องจับมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งเด็ดมือหนึ่งเขากำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ยเล็กๆๆๆๆเต็มเลยโหถ้าฝนตกอีกรอบเนาะโหสะพังเลยเนี่ยตอนนี้ฝนมันไม่ตกไงก็เลยไม่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เขาชอบอากาศชื้นๆนะตัวเห็ดชนิดนี้เนาะถ้าเห็ดถ้าอากาศชื้นๆอ่ะเขาจะดอกใหญ่ถ้าแห้งพื้นแห้งเนาะเขาก็จะดอกเล็กมากและสีแต่สีเขาดูดิสีเขาเหลืองอ๋อยเลยขาไก่นี่เราได้เห็ดอยู่ประมาณครึ่งกิโลนะเพื่อนๆนี่นี่เราก็พอแค่นี้พอกินแล้วเราก็จบด้วยบรรยากาศป่าเห็ดที่เรามาเก็บนะเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ